ขอบคุณด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราคงอยู่ในบรรยากาศของการรวมน้ำใจกันนะครับ ช่วยเหลือพี่น้องชาวใต้ที่ตอนนี้เนี่ยประสบปัญหาอุทกภัยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาย้ำเบอร์กันสักนิดนึงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราก็มีการรับบริจาคอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ เบอร์โทรนะครับ 026699925 นะครับ 026699925 หรือจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ได้เช่นกันครับ 0982829801 ถึง 20 เรามี 20 คู่สายเลยนะครับ 0982829801 ถึง 20 ดังนั้นเนี่ย 01 02 03 04
ได้หมดเลย
ได้หมด
ไล่ไปจนถึง
ได้หมดเลยนะ
เลย
20 ได้หมดเลย
คะ
ครับผมนะครับ
นะครับทุกเบอร์เลยครับ
ด้านหลังเนี่ยนะครับก็เหล่าศิลปินดาราคุณเผือกคุณลูกว่าดีเจอาร์ตนะครับรอรับโทรศัพท์อยู่นะครับแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็รวมถึงที่มายืนรอคุยกับพวกเราด้วยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ
ใช่แล้วต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ
สวัสดี
พี่หอย
สวัสดี
ครั
ครับคุณหมอเจี๊ยบนะครับพี่วิล
ค่ะสวัสดีค่
บ
ลี่แล้วก็คุณไนกี้คร
ะ
สวัสดีคร
ค่ะ
ับ ครับผมนะครับพี่วิลลี่ครับดู
ับ
ครับ
ข่าวคราวอัปเดตดูสถานการณ์น้ำท่วมในครั้งนี้แล้วรู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ คือก็เศร้าใจนะครับ แล้วก็เห็นความลำบากของทุกๆ คนจริง ๆ นะครับ ก็ภาพหลาย ๆ ภาพที่มัน น้ำใสแต่ไหลมาอย่างแรง
ใช่ครับ
พัดทุกอย่าง
ครับ
แล้วก็คนก็เตรียมตัวอะไรไม่ทันกันด้วยนะฮะดังนั้นเนี่ยจริงๆ
ค่ะ
พวกเราก็พยายามจะร่วมใจกัน รวมเงินแล้วก็ของบริจาคต่างๆ ถ้าเกิดว่า ใครก็แล้วแต่อยากจะบริจาคอะไรเนี่ยเรารับหมดนะ
ครับ
ค่ะ
ฮะ
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วเพราะว่าพี่น้องชาวใต้แต่ละคนที่โดนประสบ ปัญหาครั้งนี้เนี่ยบางคนเตรียมตัวไม่ทัน
ครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็มันมาเร็วมาก
ใช่
มันมาเร็วมากดังนั้นเราต้องช่วยกัน
ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับในประเทศ
ครับผมนะครับ
ค่ะ
ของเรา
ครับ
ในระยะยาวเหล่าเกษตรกรเขาบอกว่าปัญหาเรื่องราวของยางพารามีแน่นอนแต่
ถูกต้อง
อืม
ว่าตอนนี้เอาเรื่องของชีวิตกับความเป็นอยู่
ครับ
ให้ทำให้กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติก่อน
ถูกต้องครับ
ค่ะ
นะครับผม
เอาช่วงนี้ก่อนเลยครับช่วงนี้เพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องอยู่ต้องกิน
ใช่
ครับ
ต้องมีที่พักพิงต้องมีกำลังใจ
ค่ะ
ครับผม
นะครับในช่วงสัปดาห์2สัปดาห์แรกในระหว่างที่เขาเคลียร์ทุก
ครับ
ครับผมนะครับถามคุณหมอเจี๊ยบ
อย่างครับ
อืม
เป็นหนึ่งคนที่จริงๆอาชีพหมอก็ต้องแบบช่วยคนอยู่แล้วแต่ยิ่งครั้งนี้ดูวิถีชีวิตความเป็นอยู่เขายิ่งน่าจะลำบากไหมเรื่องของสุขอนามัยต่างๆนานา
ใช่ค่ะจะว่าแค่คิดเอาตัวเองเป็นหลักนะคะ สมมติแค่เวลามันฝนตก น้ำขังนิดนึงแค่เราจะเดินทางไปไหนก็ยากลำบากแล้วรู้สึกแค่น้ำท่วมครึ่งแข้งเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ
ถูก
จะเดินไปไหนก็ลำบากรู้สึก
ก็ยากแล้ว
ใช่
เท้าเหนอะหนะแล้วของเขานี่คือพัดมาขนาดนั้นข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัว
ครับ
ยิ่งเป็นผู้หญิงบางทีมีประจำเดือนหรืออะไรผ้าอนามัยนี่ก็บริจาคได้นะคะบางที
ค่ะ ใช่จริงๆ
อืม
พวกข้าวสารอาหารแห้งใช่ค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ตอนนี้เราขาดเลยนะคะถุงผ้าอนามัย
เพราะฉะนั้นก็อยากให้คนไทยทุกคนนะคะ ช่วยพี่น้องชาวไทยเหมือนกันแล้วก็อย่างเช่นวันนี้ใครมีนิดๆหน่อยๆก็สามารถโทรเข้ามาบริจาคได้ค่ะ
ครับ
ครับ พี่หอยแล้วครับ
ครับผมพี่หอยครับ
ครับผม สองอันเลยเดียวนะ
เอาอันเดียวพอแล้วกันครับ
คือจริงๆแล้วตอนนี้ก็ช่วยกันบริจาคแล้วกันคือผมชอบคอนเซ็ปต์มากคือ100
ครับ
เดียวก็ได้เท่าไหร่
ครับ
อา
ก็ได้นะฮะผมเห็นภาพคือบางคนก็พอน้ำท่วมปั๊บก็ย้ายออกแต่ส่วนใหญ่มีผู้เฒ่าผู้แก่เพราะ
อือหือ
ใช่ครับ
อ่าใช่
คือไม่อยากย้ายเพราะว่าเป็นห่วงของในบ้าน
แล้วบางคนเนี่ยคราวนี้โรงพยาบาลท่วมเยอะมากนะครับทั้งแบบผู้ป่วยในผู้
ครับ ครับ
ใช
ป่วยนอกกระ
่
ครับ
ทบปัญหาหมดเลย
อย่างที่ว่าไม่ว่าจะเป็นผ้าอนามัยหรือว่าสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งยากันยุงฮะ
ค่ะ
เพราะตอนนี้เขาไปโอ้
ใช่ใช่ใช่
โอ้ใช่ครับ
โหแล้วยุงพึบเลยนะฮะ
ถูก
ค่ะ
นอกจากนั้นของใช้ของกินอะไรมากันได้เยอะๆเลยครับช่วย
ครับ
ค่ะค่ะ
กันครับ
นะครับแต่ว่าถ้าสมมติหลายคนมองว่าอุ้ยกว่าจะวิ่งไปหาซื้อยากันยุง
อะ
ง่ายๆครับ ส่งเป็นรูปแบบของเงินมาแล้วเดี๋ยวเราส่งต่อให้กับมูลที่พระดาบทนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็เรื่องราวของทหารเขาช่วยได้แน่นอน
ถูกต้องคือหลาย
ค่ะ
ครับผม
คนนะครับมีความคิดบอกว่าเงินเนี่ยมันเพียงพอแล้วหรือยังคือเราบอกเลยว่ามันไม่เพียงพอคือมันอาจจะเพียงพอในการเยียวยาในช่วงนี้แต่เราต้องอย่าลืมว่าคนที่ประสบภัยเนี่ยครับเขาไม่ได้ทำงาน
ใช
ใช่
หลังจากน้ำลดไปแล้วเราต้องเยียวยาเขาต่อไปอีก
่
ใช
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็โทรมากันได้เยอะๆนะ
่
ค่ะ
ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ไนกี้เป็นไงครับ